สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะคะ ก็อยู่กับช่อง NKR สปอยหนังกันเหมือนเดิมเลยค่ะ และในคลิปนี้ก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Woman of the Hour เป็นหนังเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เรื่องราวในหนังจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วตามไปรับชมกันเลยค่ะ หนังเปิดฉากมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ลอตนี่ชายหนุ่มฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่ง เขาเป็นหนุ่มที่มีเสน่ห์เหลือล้น และมีความสามารถในการใช้คำพูด แต่ก็มีความน่าขนลุกซ่อนอยู่ในตัว และลอตนี่ยังมีความสามารถด้านการถ่ายภาพ ตัวเขาจะหลอกล่อเหยื่อด้วยการเสนอกับสาวๆว่าจะถ่ายภาพสวยๆให้ โดยเหยื่อส่วนใหญ่ของเขาจะเป็นผู้หญิงที่มีปัญหาชีวิต พวกเธอมักจะอยู่ตัวคนเดียว ขี้เหงาแล้วก็อกหัก ลอตนี่เขาเป็นคนที่ฉลาดมาก เขาจะศึกษาชีวิตของเหยื่อแต่ละคนอย่างละเอียด โดยจะทำเป็นเข้าอกเข้าใจพวกเธอแล้วก็ปลอบโยนอย่างอบอุ่นทำให้เหยื่อเนี่ยตายใจ หลังจากนั้นจึงลงมือสังหารด้วยการบีบคอของเหยื่อ ซึ่งครั้งนี้ก็เช่นกันลอตนี่ได้ชวนสาวคนหนึ่งไปเป็นนางแบบถ่ายภาพในทะเลทราย แล้วเขาก็ทำร้ายเธอโดยการบีบคอจนเธอหมดลมหายใจไปครู่หนึ่ง หลังจากนั้นลอตนี่ก็ได้ทำการผายปอดจนเธอฟื้นขึ้นมาแล้วก็บีบคอเธออีกลอตนี่ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนพอใจก่อนที่เขาจะสังหารเธอจริงๆ แล้วฉากก็ตัดไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เชอริลสาวสวยมากความสามารถ เธอได้ย้ายมาอยู่ที่ฮอลลีวูดเพราะเธออยากเป็นนักแสดง เธอพยายามไป cast งานมากมายหลายที่แต่ว่าเธอ cast ไม่ผ่านสักงานทำให้การเงินของเธอนั้นติดขัด และจู่ๆโอกาสก็เข้ามาหาโดยคนรู้จักของเธอได้ติดต่อให้เชอริลไปออกรายการทีวี ในรายการ The Dating Game ก็คล้ายๆกับรายการ Take Me Out ของบ้านเราค่ะ โดยเธอจะเป็นคนตั้งคำถามวัดใจกับชายหนุ่มที่มาร่วมรายการ สาม คน เพื่อจะคัดเลือกคนที่มีเคมีตรงกันไปออกเดท อย่างสุดโรแมนติกที่เมืองคาเมลรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยทางรายการจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด แต่สิ่งที่เชอริลสนใจมากกว่าการได้ออกเดทนั่นก็คือเงินค่าจ้างที่เธอจะได้รับ ซึ่งก็จะช่วยให้ผู้คนจดจำการแสดงตัวตนของเธอ และได้รับการยอมรับในวงการมากขึ้น ตัดฉากมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเอมมี่ เธอเป็นผู้พิการ มือซ้ายของเธอใช้งานไม่ได้ และได้หนีออกจากบ้าน โดยอาศัยนอนตามสวนสาธารณะและก็ใต้บันได เอมมี่มักหาเงิน โดยการงัดแงะลักเล็กขโมยน้อย จากนั้นเอมมี่ก็ได้พบว่าลอตนี่ได้แอบถ่ายรูปของเธออยู่ เธอก็ถามกับลอตนี่ว่าจะถ่ายรูปเธอไปทำไม ลอตนี่ก็รีบขอโทษและเดินเข้าไปทักทายด้วยความเป็นมิตร พร้อมกับชมว่าเธอนั้นสวยมาก จึงอยากได้รูปเก็บไว้ และแน่นอนว่าหญิงสาวเมื่อได้เจอคำหวานเธอเลยรู้สึกดีไม่น้อย แล้วเมื่อลอตนี่ชวนเธอไปเป็นนางแบบที่ทะเลทราย โดยอ้างว่าจะถ่ายภาพเพื่อส่งประกวด จึงไม่ใช่เรื่องยาก เพราะไหนๆเอมมี่เธอก็ไม่มีที่ไปอยู่แล้ว เชอริลเธอไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะได้เผชิญหน้ากับฆาตกรที่โหดเหี้ยม และก่อนที่ลอตนี่จะร่วมรายการ หญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังย้ายเข้าบ้านใหม่ เธอไม่สามารถยกของชิ้นใหญ่เข้าบ้านได้ เพราะมันมีน้ำหนักมาก เธอเห็นว่าลอตนี่ถ่ายรูปอยู่ใกล้ๆ เธอจึงขอให้เขาช่วยขนของ และเมื่อขนของเสร็จเขาก็ได้ชวนเธอคุยอย่างเฮฮาสนุกสนาน หลังจากนั้นลอตนี่ก็ได้เข้าไปทำร้ายเธออย่างโหดเหี้ยม แล้วใช้ผ้ารัดคอจนเธอเสียชีวิต หลังจากนั้นเขาก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก ตัดกลับมาที่สตูดิโอรายการนัดบอร์ดอีกครั้ง เป็นช่วงแนะนำตัวกับผู้ชมในสตูดิโอ หลังจากเชอริลแนะนำตัวเสร็จก็เป็นหนุ่มคนที่หนึ่งคนที่สองซึ่งคนที่สามก็คือลอตนี่การปรากฏตัวของเขาทำให้ลอล่าที่มาเป็นผู้ชมพร้อมกับแฟนหนุ่มรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากและแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเพราะลอล่าเธอจำได้ว่าหนุ่มคนที่สามในรายการเขาเป็นฆาตกรฆ่าเพื่อนของเธอซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ด้วยกันบนชายหาดก่อนที่เพื่อนของเธอจะกลายเป็นร่างไร้วิญญาณลอล่าเธอเก็บอาการไม่อยู่จนเดินไปสะดุดจอมอนิเตอร์ของรายการล้มระเนระนาดแล้วเธอก็รีบออกไปสงบสติอารมณ์ในรถจนรายการต้องตัดเข้าโฆษณาในระหว่างนั้นลอตนี่ได้คุยกันถึงเรื่องสเปคของผู้หญิงกับผู้แข่งขันหมายเลขสองซึ่งผู้แข่งขันหมายเลขสองเขาบอกว่าเขาชอบผู้หญิงหน้าอกใหญ่แต่ลอตนี่เขาไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรบอกแค่เพียงว่าเขาจะต้องเป็นผู้ชนะในเกมนี้ตัดฉากไปที่ลอล่าเธอนั่งอยู่ในรถแฟนของเธอก็ได้ตามมาเธอจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟังแต่แฟนของเธอก็ไม่เชื่อแล้วบอกว่าเธออาจจะจำผิดคนก็ได้นะพอได้แจ้งตำรวจไปแล้วเกี่ยวกับรูปพรรณสันฐานและตำรวจก็ได้สเก็ตภาพผู้ร้ายไว้เรียบร้อยแล้วหากมาที่นี่จริงเขาจะต้องโดนจับเพราะรายการใหญ่ขนาดนี้ย่อมจะมีการตรวจสอบประวัติอยู่แล้วทำเอาลอล่ารู้สึกโกรธแฟนของเธอเป็นอย่างมากจึงได้ไล่เขาลงจากรถไปส่วนเธอนั้นก็ได้เข้าไปที่ด้านหลังของสตูดิโอเพื่อไปบอกกับรปภว่าเธอต้องการคุยกับโปรดิวเซอร์รายการเรื่องนำฆาตกรมาร่วมเล่นเกมรปภเลยบอกให้เธอเนี่ยไปรอที่อีกห้องหนึ่งแล้วบอกว่าอีกสักครู่จะมีคนที่ชื่อจอร์จเอเลียสมาหาลอล่าเธอนั่งรออยู่นานจนมีพนักงานทำความสะอาดเข้ามาและคนที่ทำความสะอาดบอกว่าจอร์จเอเลียสที่เธอรออยู่ก็คือตัวเขานั่นเองนั่นทำให้ลอล่ารู้ว่าตัวเธอถูกหลอกเพราะรปภมองว่าเรื่องที่เธอแจ้งเนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระนั่นเลยทำให้เธอรู้สึกโกรธและก็เสียใจที่ไม่มีใครยอมเชื่อเธอเลยสักคนในขณะเดียวกันในสตูดิโอเกมก็เป็นไปอย่างสนุกสนานโดยเชอริลรู้สึกประทับใจการตอบคำถามของลอตนี่เป็นอย่างมากโดยเฉพาะคำถามสุดท้ายที่ถามว่าหลังจากได้พูดคุยกับผู้ร่วมรายการคนอื่นๆคิดว่าใครน่ารังเกียจมากที่สุดซึ่งเขาก็ตอบว่าหมายเลขสองเพราะว่าหนุ่มหมายเลขสองเขาสนใจแต่ไซส์หน้าอกของผู้หญิงจากนั้นรายการก็ตัดเข้าโฆษณานั่นเลยทำให้หนุ่มหมายเลขสองได้เข้าไปต่อว่าลอตนี่แล้วบอกว่าเมื่อรายการจบให้มาเคลียร์กันลอตนี่เลยบอกว่างั้นแลกที่อยู่กันไหมจะได้ตามหาตัวกันเจอพร้อมกับล้วงกระดาษให้หมายเลขสองดูแต่นั่นกลับไม่ใช่ที่อยู่นั่นเป็นรูปของผู้หญิงที่กำลังถูกทรมานหลังจากนั้นลอตนี่ก็เอารูปถ่ายใส่ปากของเขาแล้วก็เคี้ยวพร้อมกับกลืนลงคอไปทำให้หมายเลขสองรู้สึกหลอนเลยทีเดียวแล้วเมื่อการแข่งขันจบลงเชอริลได้ให้ลอตนี่เป็นผู้ชนะในขณะที่ผู้แข่งขันหมายเลขสองเดินมาจับมือกับเธอเพื่อขอบคุณเขาก็ได้แอบกระซิบที่ข้างหูเธอว่าให้ระวังลอตนี่ไว้ให้ดีซึ่งเชอริลก็รู้สึกแปลกใจกับคำเตือนของหนุ่มหมายเลขสองจากนั้นเชอริลก็เดินกลับไปที่รถเธอก็ได้พบกับลอตนี่เขาชวนเธอไปหาอะไรดื่มที่บาร์ทั้งสองก็นั่งคุยกันจนดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยดีจนกระทั่งลอตนี่เริ่มอวยเธอมากเกินไปจนทำให้รู้สึกผิดปกตินั่นเลยทำให้เชอริลอึดอัดจนเธอแทบอยากจะลุกจากโต๊ะไป ลอดนี่ก็พยายามจะรั้งเธอไว้ด้วยการสั่งเครื่องดื่มเพิ่มแต่เชอริลได้แอบส่งสัญญาณไปยังพนักงานว่าไม่ต้องเสิร์ฟอีกแล้วเมื่อออกมาจากร้านลอตนี่ก็เดินไปส่งเธอที่รถระหว่างทางเขาขอเบอร์โทรศัพท์เชอริลเอาไว้เพื่อติดต่อกันก่อนที่จะเดินทางไปเดทที่คาเมลด้วยกันแต่เชอริลเนี่ยได้เขียนเบอร์ปลอมให้กับเขาลอตนี่มันก็ฉลาดมากเกิดความรู้สึกสงสัยจึงบอกให้เธอเนี่ยลองท่องหมายเลขอีกครั้งทำให้จับได้ว่าเบอร์ที่ได้ไปนั้นไม่ใช่เบอร์จริงเชอริลก็เลยบอกลอตนี่ไปตามตรงว่าเธอจะไม่เดินทางไปไหนกับเขาทั้งนั้นนั่นทำให้ลอตนี่รู้สึกโกรธมากและพูดออกมาเป็นเสียงในลำคอว่าเขาจะทุบหัวเธอให้เละถึงแม้ว่าเชอริลจะได้ยินไม่ชัดแต่เธอก็รู้สึกกลัวจนต้องรีบเดินหนีลอตนี่และเขาก็แอบเดินตามเธอไปขณะที่เธอกำลังจะขึ้นรถลอตนี่ได้ใช้มือมาเหนี่ยวประตูเอาไว้แต่โชคดีที่มีคนผ่านมาทำให้เชอริลรอดอย่างหวุดหวิดในวันต่อมาแฟนของลอร่าได้มาขอโทษในเรื่องที่เขาไม่เชื่อสิ่งที่เธอพูดและได้พาเธอกลับไปให้ปากคำกับตำรวจว่าเธอได้พบเจอกับลอตนี่แต่ตำรวจก็ไม่เชื่อทำให้เธอรู้สึกสิ้นหวังที่จะเอาผิดกับลอตนี่คนนี้อีกแล้วส่วนเชอริลเธอเก็บของย้ายออกจากฮอลลีวูดเพราะนอกจากจะหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเธอยังรู้สึกเหนื่อยกับการดิ้นรนเพื่อเป็นนักแสดงจนกระทั่งได้ไปเจอกับเอมมี่แล้วหนังก็จะพาเรากลับไปยังเหตุการณ์ตอนต้นเรื่องหลังจากที่เอมมี่ตอบตกลงจะเป็นนางแบบให้กับลอตนี่ที่ทะเลทรายเมื่อไปถึงกลางทะเลทรายที่ห่างไกลผู้คนลอตนี่ก็สั่งให้เอมมี่โพสท่าโดยหันหลังให้กับกล้องแล้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเอมมี่ทำอยู่นานจนเมื่อยเลยถามลอตนี่ว่านายถ่ายรูปได้ไหมแต่ลอตนี่ก็พุ่งใส่จับเธอล้มลงกับพื้นทันทีแล้วล่วงละเมิดเธออย่างรุนแรงซึ่งปกติแล้วหลังจากที่ทำอะไรกับเหยื่อเสร็จเขาจะสังหารเหยื่อทันทีแต่คราวนี้เขาไม่ได้ทำแบบนั้นเอมมี่ตื่นขึ้นมาด้วยอาการงัวเงียพร้อมกับสภาพของเธอที่ยับเยินกางเกงกองอยู่ที่ข้อเท้าแล้วก็เห็นลอตนี่นอนคว่ำหน้าร้องไห้อยู่ข้างๆและแทนที่เธอจะตกใจกลัวหรือวิ่งหนีแต่เอมมี่กลับแสร้งทำเป็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องราวปกติเหมือนกับเธอทำทุกอย่างกับลอตนี่ด้วยความเต็มใจคำแรกที่เธอพูดกับเขาก็คือคุณโอเคไหมแล้วขอให้ลอตนี่เนี่ยช่วยแก้มัดเอมมี่ยังขอร้องกับลอตนี่อีกว่าอย่าบอกใครเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเธอรู้สึกอายจนลอตนี่รู้สึกเชื่อใจและเชื่อว่าเธอจะไม่ไปบอกตำรวจซึ่งนั่นทำให้เขาเชื่อเธอจริงๆระหว่างทางกลับบ้านลอตนี่ได้ขอโทษเอมมี่ที่ทำรุนแรงกับเธอและขณะที่ทั้งคู่แวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มเพื่อล้างเลือดที่มือเอมมี่เลยใช้จังหวะนั้นวิ่งไปขอความช่วยเหลือที่ร้านอาหารซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากนักเมื่อลอตนี่ออกมาจากห้องน้ำเขาก็ไม่พบกับเอมมี่แล้วแต่เขาได้พบกับตำรวจแทนเอมมี่เธอเฝ้าดูไกลๆจากร้านอาหารหลังจากลอตนี่ถูกคุมขังได้ไม่นานเขาก็ได้รับการประกันตัวในขณะที่รอการพิจารณาคดีเมื่อได้รับการปล่อยตัวเขาก็ยังคงก่อเหตุฆาตกรรมต่อไปโดยสังหารหญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีและเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีเมื่อถูกจับกุมอีกครั้งเจ้าหน้าที่สอบสวนได้พบว่าเขาก่อเหตุฆาตกรรมมามากโดยถูกผู้รอดชีวิตแจ้งความจับกว่า สิบ ครั้งแต่กลับไม่ถูกจับหรือรับโทษใดๆเลยแล้วในที่สุดเขาก็ได้ถูกตัดสินข้อหาฆาตกรรมผู้หญิงรวมทั้งเด็กอีกเจ็ดรายโดยมีการประเมินว่าตัวเลขที่แท้จริงแล้วน่าจะสูงถึงหนึ่งร้อยสามสิบรายหลังจากติดคุกนาน สามสิบเอ็ด ปี เขาได้มีโอกาสกลับออกมาจากเรือนจำและมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเป็นเหยื่อแต่รอดชีวิตมาได้ได้ปรากฏตัวในศาลแล้วร้องขอให้เอาผิดกับเขา และนั่นก็เป็นการตอกตะปูปิดฝาโลงจนสุดท้ายลอตนี่ก็เสียชีวิตในคุกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี แล้วหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆที่รับชมจบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะ หากชื่นชอบการสปอยเนี่ยก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ